ถามผู้ประกันตนหน่อยเลยดีกว่าโอเคหรือเปล่าถ้าปีหกเก้าสปส.เตรียมจะขยับปรับเพดานการจ่ายเงินสมทบของเราจากเจ็ดร้อยห้าสิบเป็นแปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทต่อเดือนท่ามกลางคำครหาต่างๆมากมายนะคะและความรู้สึกว่าสิทธิในการรักษาพยาบาลของสิทธิประกันสังคมนั้นด้อยกว่าสิทธิของบัตรทองทำไมการจะขยับขยายหรือเปลี่ยนในเรื่องของนโยบายให้เป็นประโยชน์กับผู้ประกันตนอย่างเราเราเนี่ยทำไมมันยากจังผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะแต่รู้ว่าผู้มีอำนาจในการควบคุมในส่วนนี้คือใครเดี๋ยวโอจะสรุปให้ฟังจริงๆอธิบายก่อนนะคะว่าเราเนี่ยมีสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดทุกคนเลยคือสิทธิ์สามสิบบาทหรือสิทธิ์บัตรทองนี่แหละค่ะแต่เมื่อเราเติบโตขึ้นมีการมีงานทำอยู่ในระบบปุ๊บเราจะถูกตัดสิทธิ์นั้นแล้วบังคับให้เราต้องใช้สิทธิ์ประกันสังคมแทนทันทีเลือกก็ไม่ได้และต้องร่วมจ่ายอีกต่างหากแถมสิทธิในการรักษาพยาบาลหลายคนมองว่าไม่ได้ดีไปกว่าเลยป่วยวันนี้รักษาปีหน้าคนไข้แออัดหมอก็ไม่เพียงพอระบบส่งตัวของประกันสังคมเนี่ยยุ่งยากและส่วนใหญ่เนี่ยบังคับให้เราต้องรักษาเฉพาะโรงพยาบาลตามสิทธิคู่สัญญาเท่านั้นแตกต่างจากสิทธิบัตรทองนะคะที่ไปใช้บริการโรงพยาบาลแล้วสมมติว่าไม่มีความพร้อมมากเพียงพอก็สามารถจะส่งตัวได้ขอแค่มีใบส่งตัวจากคุณหมอเท่านั้นของบัตรทองเนี่ยเขามีคลินิกอบอุ่นร้านขายยาชุมชนนะคะที่สามารถจะไปรับยาที่ร้านขายยาใกล้บ้านก็ได้ด้วยสิทธิประกันสังคมทำไม่ได้นะ Cancer Everywhere รักษามะเร็งใช่ไหมคะที่ผู้ป่วยบัตรทองสามารถรักษาได้ทุกที่เลยแต่ประกันสังคมต้องไปรักษาเฉพาะโรงพยาบาลคู่สัญญาแล้วก็โรงพยาบาลที่ได้มีการทำข้อตกลงกับสปส.เอาไว้เท่านั้นแถมถ้าอยากได้ไวต้องจ่ายเพิ่มเองสุดท้ายคือการดูแลระยะยาวที่บ้านค่าสิทธิบัตรทองเนี่ยเขาจะมีทีมเนาะแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือตามไปดูแลผู้ป่วยผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุให้ถึงที่บ้านในชุมชนเลยแต่ระบบประกันสังคมไม่ใช่ค่ะถ้าคุณเป็นผู้ป่วยติดเตียงแก่ชรานะเดินทางไม่ไหวก็ไม่ได้การรักษาระยะยาวถูกบังคับให้ต้องมารักษาที่โรงพยาบาลเท่านั้นโอเครู้แหละว่าสิทธิประกันสังคมเนี่ยมีเจ็ดสิทธิ์เนาะแต่ถ้าวัดกันในเรื่องของเฉพาะสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลเราไปรักษาก็ไม่ได้ต้องเสียสตุ้งสตังเพิ่มมันก็รู้สึกถึงความไม่มั่นคงในชีวิตแล้วถูกไหมคะจริงๆปัญหาเหล่านี้มันมีมายาวนานแต่สงสัยไหมว่าทำไมมันยังไม่ถูกแก้ไขสักทีนี่โอก็ไม่รู้เหมือนกันแต่โอรู้ว่าใครที่มีอำนาจในการดูแลในเรื่องของสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลให้กับผู้ประกันตนค่ะคำตอบก็คือบอร์ดแพทย์ค่ะอธิบายนิดนึงก่อนนะคะว่าบอร์ดของประกันสังคมณปัจจุบันเนี่ยมีประกอบไปด้วยกันบอร์ดใหญ่กับบอร์ดเล็กบอร์ดใหญ่จะประกอบไปด้วยสามฝ่ายค่ะก็คือฝ่ายผู้ประกันตนนะตัวแทนฝั่งนายจ้างและก็ตัวแทนฝั่งรัฐบาลและก็จะมีอีกส่วนหนึ่งเรียกว่าบอร์ดเล็กมาจากการแต่งตั้งนะคะของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานโดยเฉพาะซึ่งมีสามบอร์ดบอร์ดหนึ่งมันก็คือบอร์ดแพทย์ไม่ได้แต่งตั้งโดยยึดโยงกับประโยชน์ประชาชนเลยเพราะว่าไม่ได้มีตัวแทนของฝั่งผู้ประกันตนแต่เขาเป็นคนกุมอำนาจจัดสรรงบประมาณแล้วก็เปิดเผยหรือคิดในเรื่องของนโยบายสวัสดิการในการรักษาพยาบาลให้กับผู้ประกันตนงบประมาณปีปีหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า หกหมื่น ล้านบาทเลยนะคะเห็นว่าคุณไอรัชนกเนี่ยแอบพูดถึงเหมือนกันว่ามีการบินไปดูงานต่างประเทศฉ่ำๆเหมือนกันทำไมสิทธิสวัสดิการในการรักษาพยาบาลของผู้ประกันตนอย่างพวกเราเนี่ยมันถึงถูกมองว่า ล้าสมัยแล้วก็ไม่ตอบโจทย์ของผู้ประกันตนเลยล่ะคะซึ่งล่าสุดต้องบอกว่าบอร์ดแพทย์ชุดปัจจุบันเนี่ยเพิ่งจะมีการเปิดเผยมาว่าเป็นใครที่ผ่านมาเป็นความลับมาตลอดเปิดเผยบนเว็บไซต์แล้วช่วงเดือนมกราคมซึ่งกำลังจะหมดวาระลงในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้และและก็กำลังจะมีการเลือกใหม่ช่วงเดือนมีนาคมอยากจะให้มีตัวแทนจากทางฝากฝั่งของผู้ประกันตนเข้าไปบ้างคนที่ใช้ไม่ได้เป็นคนกำหนดแต่คนที่กำหนดดันไม่ได้เป็นคนใช้ เอาว่ากันไปมากมายนะคะแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยก็มีความพยายามในเรื่องของการพยายามจะแก้ไขในเรื่องสิทธิประโยชน์เพื่อเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกันตนเพิ่มขึ้นผ่านสองแนวทางที่มีการถกกันอยู่ตอนนี้นะซึ่งก็ยังไม่รู้แหละว่าจะไปสรุปที่จุดไหนหนึ่งคือเอาออกจากความเป็นข้าราชการไปเลยนะคะมันจะได้มีการแก้ไขอะไรต่างๆได้ง่ายมากขึ้นหรือสองควบรวมกองทุนเลยไหมหรือจะให้สปสชที่เป็นคนดูแลสิทธิ์บัตรทองเนี่ยเข้ามาดูแลแทนสปสแล้วสปสเนี่ยก็ไปดูแลอีกหกสิทธิ์อื่นๆถูกไหมล่ะคะคุณสัทธารามเป็นหัวหน้าทีมประกันสังคมก้าวหน้าแล้วก็เป็นตัวแทนจากฝั่งบอร์ดผู้ประกันตนก็แสดงความเห็นในเรื่องนี้นะบอกว่าถ้าเอาออกจากราชการเนี่ยดีเลยบริหารจัดการทุกอย่างเป็นอิสระผลักดันสิทธิประโยชน์ไม่ล่าช้าปัจจุบันเนี่ยงบเยอะมากทะลุหนึ่งแสนล้านแต่สิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนแทบจะไม่ได้เพิ่มเติมเลยเพราะบอร์ดเนี่ยไม่สามารถต่อรองกับโรงพยาบาลเอกชนได้ซึ่งขณะนี้เขาก็เตรียมที่จะยื่นร่างพรบประกันสังคมเข้าสู่สภาพิจารณาในช่วงเดือนมีนาคมนี้แหละแต่อย่างที่บอกมันก็มีอีกแนวทางหนึ่งเนาะคือควบรวมกองทุนหรือว่าให้สปสชมาดูแลซึ่งสมมุติว่าถ้ามีการควบรวมกองทุนจริงๆเนี่ยมันก็จะช่วยให้ผู้ประกันตนได้รับสิทธิประโยชน์เพิ่มคือสิทธิบัตรทองก็ได้แต่สิทธิการชดเชยค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆก็มาได้จากสปสเหมือนเดิมอย่างเงี้ยโอ้มันก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆคุณสมศักดิ์เทพสุทินบอกว่าหากมาก็พร้อมรับนะฮะแต่คงไปบังคับไม่ได้แต่ยังไงพูดตามตรงมันยากแต่ตอนนี้เนี่ยท่านนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารเชื่อว่ามันมีโอกาสที่จะทำได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะคะศึกษาความเป็นไปได้ดูการใช้จ่ายงบของสามกองทุนสุขภาพคนไทยนะกบขกองทุนบำนาญข้าราชการใช่ไหมประกันสังคมผู้ประกันตนอย่างเรานะฮะสามสาม สามเก้าสี่ศูนย์แล้วก็ประกันสุขภาพทั่วหน้าก็คือของสิทธิ์บัตรทองดูซิว่าจะเอาสามกองทุนมีโอกาสยังไงทำได้ไหมในการจะเอามารวมกันแล้วมันจะทำให้มีการบริหารงานที่ดีขึ้นไหมเพื่อที่จะรวบกันเป็นกองทุนหนึ่งเดียวเลยในการดูแลรักษาพยาบาลให้กับคนไทยทั้งประเทศจะทำยังไงให้สิทธิ์ในการรักษาพยาบาลของคนไทยเนี่ยมันครอบคลุมทุกค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นระบบที่ยึดโยงความต้องการของคนไทยหรือผู้ประกันตนได้จริงๆคุณคิดเห็นยังไงสะท้อนเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะคะอ่ะและนี่คือความคืบหน้าในเรื่องของสิทธิประกันสังคมที่จะเกิดขึ้นอย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงยังไงปีหกเก้าเราต้องจ่ายเงินสมทบเพิ่มขึ้นเป็นแปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคุณโอเคไหมและเป็นการจ่ายแบบขั้นบันไดด้วยคือทุกสามปีจะมีการขยับปรับขึ้นแพงสุดเนี่ยคือปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะขยับไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าบาทเลยทีเดียวไหวกันไหมคะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้นะและสุดท้ายอย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่าคิดว่ารายการของเราเนี่ยมันช่วยเล่าเรื่องต่างที่เกิดขึ้นในสังคมให้คุณได้เข้าใจมากขึ้นและก็เป็นปากเป็นเสียงสะท้อนได้ตรงใจของพวกคุณแล้วก็อย่าเก็บเอาไว้ดูคนเดียวค่ะช่วยเป็นกำลังใจให้เจ้าโอนะคะด้วยการกดหัวใจกดไลค์นะคะและฝากแชร์ต่อไปบอกคนใกล้ตัวคุณด้วยนะคะ